โอ้ปากกา เป็นสีแดงซึ่งงั้น นะคะตัวนี้ เรามาให้นิเคอิเช้านี้นะคะ เช้าที่7นะคะวันนี้ 10 บนนะคะตามเลขที่เราคิดว่าน่าจะมานะคะ เลขที่น่าจะมา4 2 3 7 1ค่ะ เช้านี้ขอให้มานะคะ ฟัน2นะคะ รอง3นะคะ เราฟัน2รอง3กัน4นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น2 4นะคะ2 7นะคะ2 7กัน2 8แล้วก็2 1นะคะ3 2 3 2มาน้อยเราเอา3 4ไปเลย3 7 3 7 4 7นะคะ4 7แล้วก็3 3 1ก็มาน้อยเพราะฉะนั้นเราเอาที่38นะคะ ตามนี้เลยค่ะเลขกันของเรา เลขกันก็จะมี48ค่ะ38 27 28เอาแล้วนะคะ ก็จะเป็น27 28เอาแล้ว48นะคะเลขกัน48 47นะคะ ที่1เอาหรือยังคะนะเลขกันตัวหนึ่งก็คือ41ค่ะ1เป็น7 7เป็น1นะคะกัน2ตัวนะคะ นะตัวนี้วันที่17แนวทางนะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทาง ตัวเลขผิดถูกประการใดขออภัยนะคะตัวนี้ เป็นเลขวิเคราะห์จากช่องของเราเล็กๆนะคะ ช่องคนชอบคิดนะคะตัวนี้ นะนิเคอินะคะเรามาลุ้นเช้า นะคะถ้าใครมาใหม่เราก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่านิเคอิมาได้มาดีก็จะมี8กับ7นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะต้นเดือนไม่ใช่ต้นสัปดาห์เนี้ย สัปดาห์นี้เมื่อว่าจันทร์ถึงศุกร์นิเคอิเนี่ย ตั้งไว้เลย8กับ7นะคะ นะให้ไปดูสถิตินิเคอิของเราให้ไว้แล้วนะคะ ใครยังไม่ดูก็เลื่อนดูนะคะเข้าไปตรง playlist นิเคอินะคะ เลื่อนหาดูกันเอานะคะเป็นสถิตินะคะมาได้มาดีของเลข สถิติจะมีนิเคอิดาวโจนส์เราทำไว้ให้นะคะ นะ เอาตัวนั้นมาเล่นได้ทุกอาทิตย์นะคะทุกอาทิตย์นะคะเริ่มต้นจันทร์ไปเลยนะคะ มาแน่นอนนะคะวันนี้เราคิดว่าจะมาตัวนี้ เรามาลุ้นช่วยกันนะคะ3ตัวเราคิดว่ามาตัวนี้ค่ะ 427หรือไม่ก็428นะคะ ถ้าไม่มา1นะคะ417 418ประมาณนี้ค่ะนะ มันต้องมีนะคะ4 2 3เนี่ยเลขนี้ต้องมีนะคะเด่นก็จับใส่กันเอานะคะ อุ้ยอุ้ยลูกแม่แมว มาเล่นด้วยอะไรลูก มาเล่นกับแม่วันนี้ขอให้ถูกนะขอให้ เพื่อนๆกลุ่มถูกกันนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ตามนี้เลยค่ะอะไรอีกลูก วิ่งมาอีกแล้ว นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ หลังออกนี่ท่าน ออกแล้วก็แจ้งมานะคะเดี๋ยวเราดูเลขบ่ายให้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ดูเช้าก่อนนะคะ ดูเช้าก่อนนะคะอย่ามาลูก ขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ แคปกันเอาเลยนะคะตัวนี้ แคปกันเอาเลย ไปลูกไปไป